รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบรั้วเทศบาล สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการรอบรั้วเทศบาลนะครับกับผมแบงค์ปวริศมงคลพิสิทธิ์นะครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะเห็นนี่นะครับเป็นทิวสวยงามแบบนี้นะฮะเป็นทิวของต้นยางนะครับร่มรื่นมากๆเลยนะครับผมแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆนะครับแล้วโครงการดีๆรออยู่นะครับของเทศบาลตำบลยางเนิ้งครับตามผมมาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้งนะครับนายกมนูญบุรณพัฒนานะครับนายกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นายกครับตั้งแต่ทางเข้าเทศบาลมาเลยนะฮะจะเห็นว่าร่มรื่นมากๆ
ครับ
แล้วก็มีต้นใหญ่ๆนี่คือต้นยางหรือเปล่าครับ
ต้นยางนาครับ
โอ้โหยางนานะฮะงั้นเดี๋ยวต้องถามนายกก่อนอื่นเลยนะครับว่าชื่อของตำบลยางเนิ้งนี่นะครับเทศบาลตำบลยางเนิ้งนี่นะครับต้องมีที่มาแน่นอนเลยคำว่ายางเนิ้งนี่มีที่มาจากอะไรครับนายกครับ
ครับผม ครับผม ครับ เทศบาลยางเนิ้งเนี่ย อัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นต้นยางตลอดแนวเนี่ย
ครับ
ต้นยางมีเยอะ นี้
ครับ
ชื่อยางเนิ้ง เมื่อก่อนอำเภอสารภีนะครับชื่ออำเภอยางเนิ้ง
ครับ อ๋อ
แต่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อจาก อำเภอยางเนิ้งเป็นอำเภอสารภี เนื่องจากว่าชื่อจำยาก ชื่อไม่ค่อยสวย
อืม ครับ
นะครับ จริงๆประวัติของยางเนิ้งเนี่ยคือเขาเล่าว่ามีต้นยางสูงๆใหญ่ต้นหนึ่งเนี่ย มันไม่ล้ม มันเอ็นลงมาหรือโน้มลงมา
อืม ครับ
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเนิ้ง
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของต้นยางเนิ้ง
ยางเนิ้งนะฮะ
ก็เลยเป็นตำบลยางเนิ้งครับผม
อ๋อครับผมจริงๆคือคำว่าโน้มแต่ภาษาเหนือคือเนิ้งนะครับผมอ๋อครับผมแต่ว่าโอ้เส้นทางตลอดเส้นทางนี้ต้นยางเอ่อเป็นทิวเลยนะฮะยาวมากเลยนะฮะ
ครับ เนิ้งครับ ครับเมื่อก่อนมีประมาณ สองพัน กว่าต้นนะ วันนี้เหลือพันเศษๆนิดๆครับ
อืมครับแล้วอย่างที่เห็นนี่อายุอายุเยอะไหมครับต้นยางเนี่ยครับนายก
ครับผม อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีครับ
ร้อยสามสิบปีแล้วเหรอครับนายกครับ
ครับเพราะว่าปลูกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ห้า
สังเกตเห็นนะครับตาสัญลักษณ์ของเทศบาลก็จะเป็นจะเป็นรูปต้นยางด้วยใช่ไหมฮะ
ครับตาสัญลักษณ์เทศบาลเนี่ยจะมีต้นยางและมีผ้าเหลืองผูก เพราะว่าเราจะไปมีประเพณีการ
ครับ
สืบชะตาต้นยางทุกปีในวันที่หนึ่งมกรา
อ๋อ
มีการตักบาตรนะครับ แล้วก็มีการผูกต้นยางผูกผ้าเหลืองครับ
ครับ อ๋อครับผมครับแล้วพื้นที่ของเทศบาลตำบลยางเนิ้งนี่มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับนายกครับ
ครับ พื้นที่ สิบจุด ศูนย์สี่ ตารางกิโลเมตร จะเป็นแนวยาวตามถนนสายเชียงใหม่ลำพูนหรือถนนสายหนึ่งศูนย์หกเนี่ย
ครับ
ระยะประมาณสี่กิโลเมตร
สี่กิโลเมตรนะครับผมครับแล้วประชากรเยอะไหมฮะ
ประชากรประมาณ เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมอืมแต่ว่าจริงๆแล้วยางเนิ้งนี่ก็คืออยู่อยู่ใกล้กับเอ่อเมืองมากเลยนะครับใกล้ๆกันเลยนะฮะ
ร้อยครับ ครับ ครับครับเพราะอย่างเนิงเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของอำเภอสารภี
ครับนายก
เป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอเป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจ
อืม
ไปรษณีย์และยังมีธนาคารทั้งธนาคารเอกชนไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพกสิกรไทยกรุงไทยของรัฐบาลนะธกสคือเป็นศูนย์กลาง
ครับ ครับนายก
ของอำเภอสารภีฉะนั้นวันนี้เราจะมีประชากรแฝงที่จะมาใช้ชีวิตถึงเรามีที่ตั้งของโรงเรียนประจำอำเภอ
อ๋อครับ ครับ
นะครับที่แต่ละแห่งก็มีพันกว่าคนเงี้ย
โหครับ
งั้นจะมีประชากรแฝงประมาณวันหนึ่งที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเขตของเราสักสองหมื่นคน
ครับ อืมโอ้โหถือว่าจำนวน
ครับเยอะ
ไม่น้อยนะครับเยอะนะฮะนายกครับแล้วส่วนใหญ่ประชากรนี้อ่าประกอบอาชีพอะไรครับนายก
เยอะพอสมควรครับ สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นแบบเดิมก็คืออาชีพเกษตรกรแต่ณวันนี้ด้วยความเป็นพื้นที่ติดเมือง
ครับ ครับนายก
มันก็เลยมีหมู่บ้านจัดสรรเข้ามาเยอะ
อืม
นะครับและคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะไปทำงาน เป็นลูกจ้างรับจ้างเนื่องจากเรามีนิคมอุตสาหกรรมลำพูนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่และมีโรงงาน
ครับ ครับ
ต่างชาตินะต่างๆมาคนก็เลยไปเป็นลูกจ้างในโรงงานต่างๆและยังมีอาชีพเดิมคืออาชีพเกษตรกรอยู่
ครับ อืมครับ ครับ
ครับ
ก็จะมีทั้งเอ่อยังมีการเกษตรกรด้วยแล้วก็นั่นด้วยนะครับผมนายกแล้วในเรื่องของวิสัยทัศน์การบริหารจัดการล่ะครับเป็นไงบ้างครับนายก
ทั้งเกษตรกรและก็ลูกจ้างครับ ครับผม คือวันนี้นะครับเราบอกว่าเทศบาลตำบลยางเนิ้งน่าอยู่ตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีก็คือเราจะทำยังไงให้ของของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมีรายได้เพียงพอเนี่ยเราก็ทำโครงการต่างๆเพื่อตอบสนองต่อต่อสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับให้มันคุ้มค่าให้มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับเรื่องการส่งเสริมอาชีพอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมและเห็นบอกว่าวันนี้นายกเดี๋ยวจากที่เทศบาลนี้นายกจะพาผมไปไหนครับ
ครับพอดีอ่ะวันนี้มีตามนโยบายของจังหวัด
ครับ
สามารถว่าเราช่วงนี้จะมีพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
อืมครับผม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราจะต้องช่วยกันปลูกดอกดาวเรืองวันนี้พอดีที่เทศบาล
ครับ
จะมีการสาธิตตามโครงการปลูกดอกดาวเรืองเรามีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรอยู่เดี๋ยวจะเชิญคุณแบงค์ไปไปดูนะครับว่าการปลูกดอกดาวเรืองและเทศบาลยางเนิ้งเรามียังมีอีกเยอะแยะเดี๋ยวเราค่อยแนะนำกันต่อ
อ๋อครับ ครับ ครับผม
นะครับตอนนี้เชิญคุณแบงค์ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรประจำตำบลยางเนิ้งนะครับ
ครับ ครับได้ครับผมท่านผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวช่วงที่สองนะฮะเดี๋ยวเอ่อนายกจะพาผมไปที่เอ่อเหมือนศูนย์ศูนย์ดาวเรืองเลยใช่ไหมฮะเป็นศูนย์
ครับผม เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรครับ
ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี อ๋อครับผมเดี๋ยวช่วงที่สองนะครับเอ่อนายกนะครับจะพาผมไปที่เอ่อศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรนะครับต้องติดตามกันครับไปครับนายกครับเชิญครับ
ครับ
รอบรั้วเทศบาล
ในนามสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับผมเองก็คงจะต้องฝากถึงพี่น้องชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลทั่วประเทศนะครับ สมาคมจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศ ในอันที่จะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ต่างๆของสมาคม และยุทธศาสตร์ชาติในการที่จะใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นของพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการรอบรั้วเทศบาล รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
ในนามสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับผมเองก็คงจะต้องฝากถึงพี่น้องชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลทั่วประเทศนะครับ สมาคมจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศ ในอันที่จะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ต่างๆของสมาคม และยุทธศาสตร์ชาติในการที่จะใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นของพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการรอบรั้วเทศบาล รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่น การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
รอบรั้วเทศบาล สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
กลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้งนะครับนายกครับตอนนี้ก็นายกพามาถึงจุดนี้แล้วนะฮะ
ครับที่นี่คือศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรประจำตำบลยางเนิ้ง
อืมครับ
นะครับ พอดีตรงนี้วันนี้เรามีกิจกรรมการส่งเสริมการปลูกดอกดาวเรือง
ครับ
เนื่องจาก รัฐบาลกำหนดให้มีพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ฉะนั้นการปลูกดอกดาวเรืองเพื่อจะให้ทันดอกในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ตุลาเราก็จะปลูกกันตอนนี้เราจะทำโครงการปลูกดอกดาวเรือง
ครับ อืม ครับผมกว่าจะได้ดอกนี่
ประมาณหกสิบกว่าวันหกสิบครับ
หกสิบกว่าวันนะครับอ๋อก็ทัน
ก็จะดอกตอนนั้นพอดี
อ๋อครับผม
ตอนที่ทันใช้ครับผม
ทันทันพระราชพิธีพอดีเลยนะครับผมครับแล้วอย่างที่เห็นในวันนี้ก็คืออบรม
ครับ มีการเป็นโครงการอบรมให้ความรู้ในการปลูกดอกดาวเรืองทั้งการวิธีการปลูกการเตรียมดินและการกำจัดศัตรู
หลายหลายหน่วยงานไหมครับตรงนี้เป็น
นะครับ
อืม
และเราได้รับความร่วมมือจากอย่างเห็นท่านวิทยากรที่กำลังคุยก็คือเป็นเกษตรกรประจำตำบลยางเนิ้ง
ครับ ครับ
นอกจากนั้นเราได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนที่จะเอาไปปลูกที่บ้านพอถึงเวลาก็จะมาส่งเทศบาลเพื่อจะใช้ในช่วงนั้นพอดี
อ๋อ อ๋อครับผมอันนี้ก็คือเหมือนกับพอได้เรียนรู้วิธีการปลูกก็คือนำไปปลูกที่บ้านแล้วพอถึงถึงครับ
ครับ ครับเทศบาลจะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์สนับสนุนดินปลูกแกลบอะไรทุกอย่างวิธีการ
อ๋อครับ ครับผม
เขาก็จะไปช่วยเราดูแลที่บ้าน
อ๋อครับ
พอถึงเวลาออกดอกเขาก็จะมาส่งให้เทศบาลเราจะนำไป ประดับบนถนนสายต้นยาง
ครับผม
ครับช่วงนั้นแล้วก็ประหยัดในสถานที่ราชการด้วย
อ๋อครับผมโอ้ถ้าช่วงนั้นก็คือจะเต็มไปด้วยดอกดาวเรืองสวยไปหมดเลยนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นถนนสีเหลืองเลยนะครับผมแบบว่าโอ้โหเป็นตามแนวเลยนะฮะ
ครับผม ครับ ครับจะเหลืองตามแนวนโยบายของรัฐบาลนะครับที่เขาส่งเสริม
ครับผมครับ แล้วที่ศูนย์นี้นะฮะเห็นบอกว่านอกจากวันนี้ที่มีการอบรมเกี่ยวกับการปลูกเพาะปลูกดาวเรืองแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนต่างๆอีกใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวต้อง
มีมีเยอะครับอย่างวิสาหกิจการปั้นเตาซึ่งเป็นเตาประหยัดพลังงานเราส่งเสริมประหยัดพลังงานนะครับเรามีต้นไม้เยอะมีฟืนเยอะ
ครับ
เราก็มีเตาใช้ฟืนปีที่แล้วเราเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งก็มีโครงการปลูกพืชใช้น้ำน้อย
ครับนายก
เราก็ปลูกผักไฮโดรโปนิกซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องการเจอศัตรูพืชเราก็จะมีนักวิชาการเข้ามาดูคือศูนย์ที่เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตร
อืม อ๋อครับผมครับ
ทั้งหมด ที่เราจะจะใช้กับเกษตรกรตำบลยางเนิ้งที่จะเข้ามาศึกษา
ครับ
เวลามีปัญหาหาความรู้อะไรจะเป็นตรงนี้ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวตรงด้านนู้นก็จะมีเอ่อมีในส่วนของต่างๆมีทั้งแปลงสาธิตงั้นเดี๋ยวต้องให้นายกพาพาไปชมด้านนู้นดีกว่าครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณแบงค์ทางนี้เลยนะครับครับ
ครับผมครับนายกครับนี่นะครับนอกจากอ่าภายในศูนย์ที่นายกบอกนะว่าวันนี้มีการอบรมเกี่ยวกับดอกดาวเรืองแล้วนะฮะนี่ตรงจุดนี้โอ้โหอันนี้เป็นเป็นแปลงผัก
เนี่ยครับ เป็นเป็นผักไฮโดรโปนิก
ครับ
เป็นผักที่ใช้น้ำน้อยซึ่งเมื่อกี้นำเรียนว่าเราประสบปัญหาเรื่องภัยแล้ง
อ๋อ ครับผม
น้ำน้อยเราก็เลยเอาโครงการนี้มาเสริมให้เกษตรกรมีรายได้
อืม อื้อฮือ
นะครับก็เป็นผักไฮโดรโปนิก
ครับผม
นะครับตอนนี้เรากำลังต่อยอด เราใช้สารเคมีที่เป็นปุ๋ยนะตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเป็นเอนไซม์ตัวอื่นที่ไม่ไม่ค่อยมีผลต่อร่างกายก็จะเป็นผักอินทรีย์จริงๆครับ
ครับ อืม อ๋อครับผม
เราจะมีผักที่เป็นที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยวันนี้เรายังเอาผักพื้นบ้าน
ครับ
ที่สามารถจะใช้ได้อย่างเช่นคะน้าผักกาดอะไรเนี่ยเราจะลองมาดูว่ามันทำตรงนี้มันจะได้ผลไหม นะครับก็ตอนนี้เรากำลังทดลอง
อืมครับ นี่นะฮะโอ้โห
ครับ
เจริญงอกงามสวยงามมากนี่ที่ที่เห็นนี่มีเม็ดฝนนิดๆด้วยนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่มานี่ก็มรสุมนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าอากาศสดชื่นนะฮะอากาศเย็นสบายมากเลยครับแล้วอย่างอย่างไฮโดรโปนิกนี่เราก็สามารถที่จะ
ครับ ครับเย็นเย็นเย็นหน่อยครับ เรา
ชิมกินได้เลยไหมฮะ
กินได้เลยครับคุณแม่ลองชิมดูอันนี้เป็นปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอฮะงั้นนายกขอ ขอ test นิดนึงได้ไหมครับผม
ครับได้ครับ
<laughs> นี่นี่ขอก้านอ่อนๆนะครับผม
ครับ
โอ้โห
ปลอดสารครับ
อ่อนๆเลยนะฮะ อื้อหือ
เป็นเป็นผักสลัดที่ใช้ในในตลาดทั่วไป ซึ่งก็มีทางร้านค้าในเมืองก็มาสั่งแต่เราผลิตไม่ทัน
หวานกรอบ ครับ
ก็พอๆกับที่เราให้ให้ขายในพื้นที่
อืม
คนบ้านเรานะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ฮะแล้วอย่างอันนี้ก็จะเป็นยังเป็น
ครับ
เป็นต้นอ่อนอยู่เลยนะครับผม
เป็นต้นอ่อนต้องใช้เวลาตัวนี้เพาะเพาะแล้วก็แยกออกไปอีกครับ
นี่นะฮะ นี่เพาะแล้วก็ โอ้โหนี่นะฮะเพาะกันตั้งแต่แบบเป็นต้นเล็กๆต้นอ่อนเลยนะครับผมอ๋อครับใช้เวลานานไหมครับถึงจะแบบเก็บผลผลิตแบบเอาไปทานได้อ๋อ
ครับเพาะตั้ง ตั้งแต่เม็ดนะครับเราเพาะ ก็ประมาณสี่เดือน สามเดือนกว่าสี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนนะฮะสามสี่เดือน
สามารถออกมาเป็นต้นขายได้
โอ้ครับผม
นี่ระยะเวลาเราขายเนี่ยเราจะขายตั้งแต่ที่มันขายได้ประมาณนี้จนมันใหญ่กว่านี้ก็ได้เรามีระยะเวลาขายอีกสักสองอาทิตย์ที่จะให้มันโตขึ้น
อืม ครับผม โอ้โหนี่นะฮะนี่ก็คือศูนย์ถ่ายทอดเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเทคโนโลยีการเกษตรนะครับผมแต่ว่าช่วงหน้านะฮะนายกยังจะพาไปอีกจุดหนึ่งอีกนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับเรามี เรื่องโครงการอนุรักษ์ต้นยางนา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของของตำบลยางเนิ้งเรา
อ๋อฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูคุณแบงค์ไปดูว่าต้นยางแล้วเราดูแลกันยังไงเรา
ครับผม ครับ
คือณวันนี้มันอายุร้อยกว่าปีเราต้องมีการดูแลรักษา
อืม
จะให้มันอยู่คู่กับยางเนิ้งไปตลอดได้ยังไง
ครับผมครับแล้วก็ยังมีโครงการดีๆรออยู่นะครับต้องติดตามชมกันในช่วงที่สามครับ
ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์รวม ขององค์ความรู้ทางด้าน การเกษตรนะครับ เราจะเน้นหนักทางด้านผักอินทรีย์ เราจะเน้นไปทางด้านการไม่ใช้สารเคมีที่เป็นพิษ ต่อผู้ปลูกผู้บริโภคและก็สภาพแวดล้อม เป็นศูนย์เผยแผ่องค์ความรู้ทางด้านการเกษตรนะครับ จะมี หน่วยงานต่างๆ มาดูงานนะครับของศูนย์ของเรานะครับ เป็นประจำครับไม่ว่าจะเป็นอบตต่างๆ จากต่างจังหวัด แล้วก็จะมีนักเรียนนักศึกษา
รอบรั้วเทศบาล
ในนามสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับผมเองก็คงจะต้องฝากถึงพี่น้องชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลทั่วประเทศนะครับ สมาคมจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศในอันที่จะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ต่างๆของสมาคมและยุทธศาสตร์ชาติในการที่จะใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นของพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการ
รอบรั้วเทศบาล
รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่นการมีส่วนร่วมการแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
ในนามสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะครับผมเองก็คงจะต้องฝากถึงพี่น้องชาวท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลทั่วประเทศนะครับ สมาคมจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศในอันที่จะนำมาซึ่งการขับเคลื่อนนะครับยุทธศาสตร์ต่างๆของสมาคมและยุทธศาสตร์ชาติในการที่จะใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นของพวกเราชาวเทศบาลทั่วประเทศครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมนะครับกับแบงค์ปวริศนะครับในรายการ
รอบรั้วเทศบาล
รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในด้านต่างๆนะครับการบริหารจัดการในท้องถิ่นการมีส่วนร่วมการแลกเปลี่ยนความรู้ในแง่มุมต่างๆครับแน่นอนครับมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันครับ
รอบรั้วเทศบาล สนับสนุนโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย
กลับมาช่วงที่สามของรายการนะครับผมก็ยังอยู่กับนายกมนูญอยู่นะครับและด้านหลังนะฮะก็เห็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยกำลังบริหารร่างกายอยู่บริเวณจุดนี้นี่คืออะไรครับนายกครับ
เป็นศูนย์ผู้สูงอายุตำบลยางเนิ้ง
ครับ
ซึ่งศูนย์เนี่ยเราจะมีการเปิด ให้บริการเนี่ยสัปดาห์หนึ่งสองวันทุกวันอังคารกับพฤหัสครับ
ครับนายก ที่ศูนย์นี้จะมีกิจกรรมอะไรให้กับ
ครับมีกิจกรรมเราจะเลือกให้กิจกรรมหนึ่งเรื่องอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุเรื่องการออกกำลังกายความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุการนันทนาการคืออะไรที่จะเป็นประโยชน์มีวิทยากรที่จะให้ความรู้กับผู้สูงอายุ
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อครับ
สลับกันไป ปีหนึ่งเนี่ยประมาณอยู่แปดสิบครั้ง
โอ้ครับผม
ห้าสิบสองสัปดาห์นะครับ
ครับผม
สัปดาห์ละสองแต่เราทำอยู่แปดสิบครั้งครับ
อืมครับผมวันนี้นะครับก็มีตรงวันอังคารพอดีนะฮะก็นี่กำลังมีการ
กิจกรรม ครับกิจกรรมผู้สูงอายุ
เห็นเห็นมีมีการออกกำลัง
วันนี้เรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่กำลังทำอยู่
ครับผมครับนายก อ๋อครับ
นะครับคือเราจะมีกิจกรรมภาคเช้าเนี่ยเราจะถึงตอนกลางวันก็มีอาหาร
ครับ
เลี้ยงผู้สูงอายุด้วย
ผู้สูงอายุที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมจะจะจะต้องมีเกณฑ์ไหมครับนายกต้อง
ขอให้เป็นผู้สูงอายุตำบลยางเนิ้งเขาก็จะหมุนเวียนกันมาใครว่างวันไหนก็มาอังคารไหนว่างพฤหัสคือเราไม่ฟิกว่าจะต้องมาทุกวันมายังไง
อ๋อ ครับ อืม
เราเราเปิดเพราะว่าที่เราต้องดูแลเรื่องสุขภาพเพราะว่าวันนี้นะวันนี้สถานการณ์ผู้สูงอายุของตำบลยางเนิ้งนะครับประชากรประมาณหมื่นหนึ่งเนาะแต่ผู้สูงอายุร่วม
ครับ
สองพัน
ครับ
ก็เกือบเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร เราก็ถือว่าณวันนี้ เทศบาลยางเนิ้งเราเกือบจะเป็นสังคมผู้สูงอายุเขาบอกถ้าถึง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุวันนี้เราต้องมาดูแล
ครับ ครับ
ว่าจะให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีคุณค่า อยู่อย่างมีความภูมิใจในตัวเองว่าเป็นคนทำประโยชน์ให้คนบ้านเรามาก่อนอยู่อย่างไง
ครับผม
ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้กำลังกิจกรรมมันอยู่นะครับไปครับ
ครับลองดูกิจกรรมผู้สูงอายุนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้กำลังเป็นกิจกรรมอะไรอยู่ครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับบริหารเกี่ยวกับแขนเหรอฮะอ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
หลังจากที่เรา
เราร่วมร่วม
ฮะ
ออกกำลังกายเมื่อกี้แล้ว
ด้วยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
ครับ
เชิญคุณแบงค์ร่วม
ครับผม
ครับตรงกลางเลยไหม
ตรงนี้เลยก็ได้ครับได้ครับผมมาครับตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่าครับ อ่า
แล้วอันนี้เรากำลังทำอะไรครับแบบอันนี้คือแกว่งแขน
แกว่งแขนออกกำลังกายเพื่อบริหารร่างกายค่ะ
ออกกำลังกายนะฮะ อ๋อครับ
ได้ทุกส่วนของร่างกายค่ะ
ครับผม
โครงการนี้ชื่อว่าโครงการสร้างสุข สูงวัยใส่ใจในคุณภาพชีวิต มีการจัดกิจกรรมอยู่ห้าอย่าง กิจกรรมที่หนึ่งคือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในตำบลยางเนิ้ง สอง กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาล้านนา สาม กิจกรรมคนบะเก่าเล่าขานย้อนตำนานอดีต แล้วก็กิจกรรมโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ สุดท้ายคือกิจกรรมนันทนาการงานอดิเรกค่ะ นอกจากนั้นเราก็มีการร้องรำทำเพลงค่ะผู้สูงอายุก็จะมีความสุข เพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ในการออกกำลังกาย
จากศูนย์ผู้สูงอายุนะครับตอนนี้นายกก็พามาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับบริเวณนี้คือคือคืออะไรครับนายกครับ
ครับผม สวนสุขภาพเทศบาลตำบลยางเนิ้งครับ
สวน อืมครับผม
ก็คือเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นหนองน้ำธรรมดา
ครับนายก
เราก็มาปรับปรุงให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับคนยางเนิ้ง
ครับ
นะครับแล้วก็มีสนามเด็กเล่น ไว้บริการเด็กเวลาผู้ปกครองมาออกกำลังกายเอาเด็กมาด้วยเด็กก็จะเล่นของเล่นไปผู้ปกครองก็เดินออกกำลังกาย
อืม ครับผมแล้วสังเกตดูตรงนี้นะฮะบริเวณนี้นะครับก็จะมี ต้นยางเนี่ยนะฮะโอ้โหสวยงามเต็มไปหมดเลยนะฮะบริเวณนี้ครับ
ครับ ช่วงนี้ต้นยางจะสวยมากเพราะเพราะว่ายังไม่ไม่ใช่ย่านธุรกิจเนาะ
ครับ อืมครับ
มันก็ต้นยางก็ยังเหลืออยู่
ครับ
ซึ่งเกี่ยวกับต้นยางเนี่ย เทศบาลยางเนิ้งเราก็มีโครงการเกี่ยวกับต้นยาง
ครับนายก
โครงการอนุรักษ์ต้นยาง ซึ่งเราร่วมงานกับโครงการของเขียวสวยหอม
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการอนุรักษ์ไม้ใหญ่ เทศบาลเองก็มีโครงการเรื่องการดูแลต้นยางอย่างเช่น การบวชต้นยาง การสืบชะตาต้นยาง
อืม ครับ
นอกจากนั้นเรายังมีโครงการถนนคนเดิน
ครับ
เป็นตลาดนัดถนนคนเดิน ใต้ต้นยาง ก็อยู่ในช่วงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสารภี
อ๋อฮะ อ๋อครับ
นะครับ เรามีการตักบาตรใต้ต้นยางตอนปีใหม่
อืม ครับ
หรือตอนเทศกาลทางเหนือที่เรียกว่าเป็งพุธคือเดือนเพ็ญตรงกับวันพุธเนี่ยทางเหนือก็จะมีการตักบาตรเป็งพุธก็คือการตักบาตรเที่ยงคืน
อ๋อ โอ้โฮครับ
เราก็จะตักบาตรบนถนนต้นยาง
โอ้โฮ
ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างบนต้นยาง
อะ
ซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์เป็นความโดดเด่นของเทศบาลยางเนิ้งเรา
ครับ ครับ
นะครับ แต่พอดีเสียดายวันนี้เราไม่ได้มาวันเสาร์
อ๋อครับ
เราก็เลยไม่ได้ถนนคนเดินเรามีวันเสาร์
อ๋อจะมีทุกวันเสาร์นะครับนายกครับ
ครับทุกวันเสาร์ครับสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ครับผม อ๋อครับ
ครับก็เป็นตลาดนัดของคนยางเนิ้งที่จะเอาสินค้าในพื้นบ้านมาขายครับ
อ๋อครับผมครับนี่นะครับโอ้โฮก็มีทั้งประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของของยางเนิ้งเลยนะครับผมครับ
ครับผมครับ
แล้วในเรื่องของอ่าการทำงานร่วมกับอ่าสมาคมสันนิบาตล่ะครับนายกครับ
ครับในในส่วนของสมาคมสันนิบาตเทศบาลในประเทศไทยเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นกรรมาธิการบริหาร
ครับ
สมาคมสันนิบาตเทศบาลในประเทศไทยในโควต้าภาคเหนือ
ครับ
นะครับ ก็ได้ร่วมงานเป็นมาอยู่สามสมัยแล้วครับ
ครับ
สมัยละสองปีก็หกปีแล้ว ก็ได้ทำงานก็เป็นตัวแทนในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ที่จะนำข้อมูลปัญหาอะไรนำเสนอต่อสมาคมในการที่จะช่วยดูแลเทศบาลในประเทศไทยเราทั้งหมด
ครับแล้วก็ท้ายนี้นะครับต้องให้ท่านนายกนะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมแล้วครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านได้มีโอกาสเดินทางมาเชียงใหม่ เชิญมาแวะ ที่เทศบาลตำบลยางเนิ้งนะครับ ซึ่งอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ประมาณเจ็ดกิโล เรามีอะไรดีๆหลายๆอย่าง วันนี้เรายังไม่ได้พาท่านไปดูวัด นะครับ ซึ่งเรามีตั้งเก้าวัดในเขตเทศบาล มีแหล่งโบราณสถาน มีหลายๆอย่าง แต่ด้วยเวลาจำกัด แต่ถ้าท่านอยากจะดูทั้งหมดเนี่ย เราสามารถใช้เวลาวันหนึ่งในเทศบาลยางเนิ้งได้เลย ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านถ้ามีโอกาสแวะมายินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่เทศบาลยางเนิ้งนะครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะฮะทางรายการรอบรั้วเทศบาลนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลยางเนิ้งนะครับผมนายกมนูญบุรณพัฒนานะครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับนายกครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เวลาของรายการรอบรั้วเทศบาลหมดแล้วนะฮะถ้ามีเวลาว่างก็อย่างที่ท่านนายกบอกนะฮะมาเชียงใหม่นะครับแวะมาที่ยางเนิ้งนะครับ
ครับผม
ไม่ไกลเลยนะฮะ
ไม่ไกลครับ
มาดูความเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่นะครับประเพณีที่เก่าแก่นะฮะแล้วก็วันเสาร์เดินเล่นถนนคนเดินได้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับท่านนายกต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้นยางในเขต เทศบาลตำบลยางเนิ้งนี่มีประมาณสามร้อยกว่าต้นนะครับ แล้วก็อยู่ในบริเวณของเส้นทางสายเชียงใหม่ลำพูน ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าอายุตั้งร้อยกว่าปีแล้วก็ย่อมที่จะเป็นความกังวลของคนที่อยู่บริเวณใต้ต้นยาง เราถือหลักว่าเราจะทำงานเราจะอยู่ร่วมกับต้นยางได้อย่างไรนะครับก็จะต้องมีการประสานงานในการ ร่วมมือหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนในการช่วยกันดูแล เกี่ยวกับต้นยางนะครับว่าถ้าหากว่าเห็นกิ่งผุกิ่งแห้งอะไรก็แจ้งมาที่เทศบาลเพื่อที่จะเรารายงานให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ามาตัดแต่งให้เพราะว่าเรารถเราไม่ถึงไม่ถึงนะครับก็ต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่เข้ามาตัดแต่งต้นยางในขณะเดียวกันเราก็ประสานในภาคราชการไม่ว่าจะเป็นสำนักนโยบายและแผนนะครับที่จะมาช่วยมาช่วยดูแลแล้วก็ ทางโครงการเชียงใหม่เขียวสวยหอมนะครับเพื่อที่จะมา ทำกิจกรรมร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ ในลักษณะของต้นยางว่ายังอยู่ดีอยู่กันไหมเหมือนกับสุขภาพร่างกายของคนเรานะครับก็ เท่าที่ได้สำรวจมาตอนนี้ เรามีอาการสีแดงหมายความว่ามี ภาวะที่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ร้อยกว่าต้นนะครับมีที่สมบูรณ์จริงๆแล้วไม่กี่ต้นนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป
เครือข่ายเชียงใหม่เขียวสวยหอมเนาะก็เป็นการทำงานของภาคประชาสังคมเมืองเชียงใหม่ ส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครนะคะมาช่วยกันดูเรื่องสิ่งแวดล้อมของเมืองนะคะ มีโครงการหนึ่งที่พวกเราร่วมกับเทศบาลยางเนิ้งนะคะก็คือเรื่อง การจัดการต้นไม้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะต้นยางนาสามร้อยกว่าต้นซึ่งอยู่ในพื้นที่นะคะวิธีการทำงานของเครือข่ายก็คือประสานความร่วมมือนะคะประสานความร่วมมือจาก ภาคส่วนต่างๆนะคะหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเครือข่ายหมอต้นไม้มหาลัยแม่โจ้นะคะแล้วก็กองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะทั้งหมดเนี่ยเราก็ มาจัดทำเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการต้นไม้ใหญ่นะคะโดยมีเทศบาลยางเนิ้งนำร่องนะคะ นำร่องด้วยเหตุผลว่าเทศบาลยางเนิ้งมีต้นทุนนะคะต้นทุนความเข้มแข็งของท้องถิ่นอยู่แล้วเป็นเบื้องต้นนะคะการดูแลจัดการยางนาที่อยู่ในพื้นที่ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ อย่างที่มีการสืบชะตาต้นยางนาทุกปีนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะที่มา ทำให้ต้นยางยังยังจะอยู่กับคนเชียงใหม่ต่อไปนะคะ